รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เริ่มขับรถ ออกเดินทางกับความฝัน บนเส้นทางเพิ่มความฝัน กับความสุข ต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไม่กลัว จะมุ่งไป สู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ อยู่แห่งหนอำเภอใด พร้อมเข้าไปที่ตรงนี้ สถานีอาชีพ สถานีอาชีพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการสถานีอาชีพครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมครับไปพบกับคนที่รู้จริงและก็ทำจริงครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการสถานีอาชีพพาคุณผู้ชมครับมาเช็คอินกันที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีครับ
สวัสด
พื้นที่ตรงนี้ครับเกษตรกรเขาปลูกเขาเรียกว่าปลูกข้าวแล้วก็ปลูกเผือกนะครับเป็นอาชีพหลักก็ว่าได้นะครับแต่ว่าวันนี้ครับคนที่รู้จริงทำจริงของเราเขาออกจากงานประจำครับมาสนใจในเรื่องของการทำการเกษตรแต่ว่าเขาไม่ปลูกข้าวครับ
ีเช้าวันจันทร์ วันแห่งการเริ่มต้น มีเป้าหมายก็คอยอดทน พร้อมลุยชนทุกสิ่งข้างหน้า
เขาทำมะกรูดครับเขามีแนวคิดอย่างไรถึงไปทำมะกรูดแตกต่างจากชาวบ้านยังไงและประสบความสำเร็จยังไง
เมื่อมีฝันต้องลงมือทำจงมันเพียรเรียนรู้สร้าง
วันนี้เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับ
ปลายเส้นทางนั้นจะสั้นหรือยาว จะมุ่งไปสู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ อยู่แห่งหนอำเภอใด พร้อมเข้าไปที่ตรงนี้ จะมุ่งไป สู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ อยู่แห่งหนอำเภอใด พร้อมจะเข้าไปที่ตรงนี้ จะมุ่งไป สู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ อยู่แห่งหนอำเภอใด พร้อมจะเข้าไปที่ตรงนี้ สถานีอาชีพ
เอาละครับแล้วผมก็อยู่กับคนที่รู้จริงทำจริงในเรื่องของมะกรูดนะครับพี่ธีรพลดำมณีครับหรือว่าพี่อ๋อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเดินเข้ามาโอ้โห มะกรูดงามมาก
ครับ
นะฮะแต่ที่สำคัญคือแม่มันมีหนามซะเลย มะกรูดทำไมพี่เลือกปลูกมะกรูดไม่ไปเป็นปลูกมะนาวครับ
มะกรูดมันมันมันขายได้ทั้งใบทั้งลูกไง แต่มะนาวมันขายได้แต่ลูกใบมันไม่ได้
อืม จุดเริ่มต้นก็คือตอนแรกเนี่ยคุยกับ พี่อ๋อยนะครับว่าจริงๆแล้วทำเป็นพนักงานประจำมาก่อน
เราทำเป็นมนุษย์เงินเดือนบริษัทมาตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า
ครับ
ซึ่งมันก็สามสิบกว่าปีแล้ว
อือฮึ
มันก็เกิดความอิ่มตัว ก็อยากจะกลับมาทำอะไรแบบเขาเรียกการเกษตร
อืม ครับ
แบบในในบ้านปลาย
อืม
ก็เลยตอนนั้นจะไม่ได้ออกจากงานก็ลองมาเอามะกรูดมาปลูก
ครับ
ครับ ก็ทดลองสองงานก่อน
ทำไมถึงเริ่มเป็นมะมะกรูดเพราะว่าอ่ะพื้นที่ตรงเนี้ยผมขับรถเข้ามาไม่มีใครปลูกมะกรูดเลยนะ
เพราะว่าเรามองว่ามะกรูดมันลงทุนครั้งเดียวแล้วมันอยู่ยาวๆเลยไง
ครับ
เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วเราไม่ต้องการที่แบบจะไปไถปลูกไถปลูกอะไรบ่อยๆซึ่งมันเกิดการลงทุนซ้ำซาก
อืม ครับ
เราก็เลยเลือกที่จะลงทุนครั้งเดียวแล้วก็อยู่ยาว
อืม
ซึ่งมะกรูดมันมันมันก็ตอบโจทย์มันลงทุนครั้งเดียวแล้วมันก็อยู่ยาว
ครับ
ครับ
พื้นที่คนแถวนี้ก็จะปลูกข้าวส่วนใหญ่
ข้าวกับเผือกครับ
ข้าวกับเผือกอ่าสองอย่าง
ใช่ สองอย่าง
ก็อยู่ดีมีมะกรูดโผล่มา
ใช่
แล้วเออศึกษานานไหมฮะกว่าจะมาเป็นมะกรูดได้
ก็ผมก็ศึกษาจากใน Google แล้วก็ใน YouTube พวกเนี้ย
ครับ
แล้วก็ไปดูแปลงจริงของ อ่าจารวีมหาลัยเกษตรกำแพงแสนที่ว่า อ่าเขาเอาออกมาเป็นตัวอย่างแปลงปลูกอะเราก็ไปดูซึ่งของเขามันเป็นมะกรูดตัดใบระยะชิดห้าสิบเซนบนหลังร่องหนึ่งเมตร
อืม
ซึ่งผมมองว่ามันถี่
อืม
เราก็เลยไปปรับระยะของเราเป็นของเราก็คือเอาเมตรคูณเมตร
ครับ
เพื่อที่ว่าจะใช้เครื่องจักรในการเข้าดูแลแปลงได้โดยใช้เครื่องตัดหญ้าแต่ถ้าห้าสิบเซนมันต้องใช้แรงงานคนเข้าไปทำความสะอาดวัชพืช
อืม
นั่นแหละแต่นี่แรงงานไม่มีเราก็เลยต้องปรับระยะเอาเครื่องตัดหญ้าเข้า
ครับ คือตอนแรกก็คือได้คุยกันก่อนหน้านี้นะครับว่าเริ่มต้นเนี่ยทำยังไง
ใช่เราเดินเรา เราเดินสำรวจตลาดแล้ว
อ่าไปดูแล้วว่าว่านี่แหละ
เพราะว่าตลาดเขาต้องการอยู่
คือหาตลาดก่อน
ต้องการตลอด ใช่
ว่าที่ไหนเราปลูกไปแล้วจะขายใคร
ใช่
ว่าอย่างนั้น
นั่นแหละ
นะครับเงินลงทุนตอนนั้นใช้สูงไหมครับ
ก็ตอนตอนนั้นผมลงมันอยู่ประมาณไร่ละหกหมื่นอะแต่ว่าในหกหมื่นนี่คือมันมันจบนะ
อืม ครับ
มันครั้งเดียวตลอดยาวเลยทั้งระบบน้ำทั้งต้นพันธุ์
อืม
นั่นแหละ
ผมคุยกับแฟนพี่ตอนก่อนเข้ามาบอกว่าตอนนั้นน่ะเหลือเงินติดตัวกันสองคนสามีภรรยาเนี่ยสามสิบบาทเหรอ
ใช่เพราะว่าเราต้องทั้งลงทั้งต้นพันธุ์แล้วก็ลงทั้งระบบน้ำด้วย
อืม
ซึ่งค่าท่อ พี วี ซี ค่าอุปกรณ์พวกเนี้ยมันก็ค่อนข้างสูงนั่นแหละแล้วเราก็ต้องการส่วนหนึ่งอะไว้กินไว้ใช้เพราะว่าผลผลิตตอนที่เราลงใหม่อะมันยังตัดไม่ได้
อืม ครับ ครับ
ผมมาตัดได้มะกรูดเข้าประมาณเดือนที่หกอะมันถึงจะเริ่มตัดใบชุดแรกได้
แล้วตอนนั้นอยู่กันยังไงสองคนทำยังไง
ก็เราก็ดำเนินชีวิตแบบพระองค์ท่านที่บอกอะคือเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
จะทำเกษตรผสมผสานก็คือเลี้ยงไก่พันไก่เลี้ยงปลาปลูกผักอะไรอย่างนี้ครับ
อืมนี่แบ่งเป็นร่องน้ำด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ
นั่นแหละ ใช่ แล้วก็รายได้มันก็มาจากการจำหน่ายกิ่งพันธุ์ด้วยเพราะพอเราปลูกเต็มแล้วกิ่งพันธุ์เหลือเราก็เริ่มจำหน่ายมันก็มีรายได้มาเรื่อย
ครับ อืม ครับ
จากน้อยก็ขึ้นไปเรื่อย
หกเดือนถึงจะเริ่มมีรายได้จากมะมะกรูดครั้งแรก
ๆใช่
ตอนนั้นได้จากขายอะไรฮะตอนนั้น
ก็เริ่มตัดเริ่มเริ่มตัดใบแล้วก็กิ่งพันธุ์ด้วยควบคู่กันไปเลย
อ่า อ่า
ครั กิ่งพันธุ์ก็ยังไม่เยอะก็ยังมีคนสนใจน้อย
ครับ
นี่เราก็เริ่มตัดใบจำหน่าย ตัดใบแรกๆก็ยังไม่เยอะแค่ร้อยสองร้อยอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ
ต่อต่อรอบก็ยังไม่เยอะ
อืม
นั่นแหละก็ยังไปขายอยู่ตลาดอ่างทอง
ครับ
ตลาดแถวบ้านอยู่
ครับ
ทีนี้พอมันเพิ่มปริมาณขึ้นเป็นระดับห้าร้อยตันอย่างเงี้ยเราก็ ต้องไปติดต่อตลาดไทย
อืม
เพื่อที่ทำส่ง
อืมค่อยๆขยายไปเรื่อยๆ
นั่น ครับ
คือจุดจุดเริ่มต้นเนี่ยจากการทดลองก่อน
จากการทดลอง
ทดลองแปลงทดลองตอนนั้นใช้พื้นที่เท่าไหร่ฮะ
ประมาณงานไม่ถึงสองงาน แล้วก็เอายอดจากตรงนั้นน่ะมาทำการเสียบกิ่งเพื่อขยายแปลงนี้
มาขยายตรงนี้
ครับ โดยผมทำการทำพันธุ์เอง
อืม ครับ
นั่นแหละ เหลือก็จำหน่ายไป ส่วนหนึ่งก็เอามาลงแปลง
ครับอ้าวตอนนี้เราก็มารู้จักกับมะกรูดกัน
ครับ
นะครับซึ่งมะกรูดที่พี่อ๋อยทำการปลูกเนี่ยอะไรบ้างครับ
มันมีกิ่งตอน แล้วก็เพาะเมล็ด
อืม
แล้วก็เสียบยอด
อืม
แต่ต้นพันธุ์ที่ดีที่สุดคือถ้าผมส่วนตัวผมนะ คือเสียบยอด เพราะจะได้รากแก้วเหมือนเหมือนกิ่งเพาะเมล็ด แต่เพาะเมล็ด
อืม
มันจะได้มะกรูดหนามยาว แต่ถ้าเสียบยอดมันจะคัดมะกรูดหนามสั้นเอามาเสียบ
ครับ อืม
หรือไล่หนามมันแหละที่เขาเรียกกัน มันก็จะไม่ค่อยมีหนาม
ครับ ครับแล้วก็วิธีการปลูกก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะปลูกแบบชิดกับปลูกแบบธรรมดา
แบบธรรมดาที่ห่างๆก็ประมาณเมตรห้าสิบสองเมตร
ครับ
แต่ถ้าระยะชิดมันก็คือเมตรหนึ่งกับห้าสิบเซน บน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 ความกว้างของร่องหนึ่งเมตร
ครับผม
ครับ
ทั้งสองอย่างเนี่ยเรามีวิธีการเลือกยังไงว่าเออเราจะปลูกเป็นแบบธรรมดาเราจะปลูกแบบระยะชิดครับ
ก็มันต้องอยู่ที่พื้นที่ของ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 ผู้ปลูกว่าเขามีพื้นที่มากพื้นที่น้อย ถ้าเขามีพื้นที่เยอะ เขาก็ ปลูกระยะห่างได้
ระยะห่างมีข้อดียังไง
ซึ่งมันก็จะได้ทรงพุ่มใหญ่ขึ้น
ระยะห่างมีข้อดีคือทรงพุ่มใหญ่ขึ้น
ทรงพุ่มใหญ่ขึ้นปริมาณมันก็จะได้ก็ได้เยอะเหมือนกัน
อืม อืมฮึ
แต่อย่างระยะชิดเนี่ย เราตีไว้แค่ต้นละกิโล
ครับ
ใช่สามปีไปแล้วต้นละโลเราก็พอ
ของพี่อ๋อยเลือกระยะชิด
ใช่
นี่นะฮะแบบนี้นะครับที่เห็นอยู่นี่คือระยะชิด
ใช่ เราเราตีว่าต้นละกิโลหลังจากสามปีไปแล้ว
ครับ
ใช่นั่นแหละ
อืมอืม
ซึ่งเราก็พอแล้วไง อย่างเรามีอยู่สัก
อืม
สองพันต้นอย่างเงี้ย
ครับ
เราอาจจะได้สักตันตันหนึ่งตันห้าต่อรอบเราก็พอแล้ว
อืม
นั่นแหละครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้มันคือพันธุ์อะไรนะครับมะกรูดมีมีแบ่งเป็นกี่พันธุ์
อันนี้มันเป็นมะกรูดเกษตรอะครับ
ครับ
ใบมันจะค่อนข้างใหญ่หน่อย แต่เรื่องใบเรื่องอะไรพวกนี้มันอยู่ที่เราดูแลถ้าเราให้ปุ๋ยให้น้ำบำรุงดีๆ
อืม ครับ
มันก็ใบใหญ่อยู่แล้ว
อืม
ครับ แต่จริงๆในตลาดเขาไม่ได้ต้องการใบใหญ่ เขาต้องการ ใบใบกลางอะไม่ไม่ได้เล็กจนเกินไป
ไซส์ไหนคือใบกลางครับพี่
เนี่ยครับใบกลาง เนี่ยประมาณนี้มันมีใหญ่กว่านี้ แล้วก็ถ้าใบเล็กใบเล็กก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยใบเล็กเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใบเล็ก
นี่เหรอ อ่าเดี๋ยวผมก็ดู
เนี่ยใบเล็กครับ
อ่ะพี่อ๋อยขอเด็ดมาดูได้ไหมครับผมเทียบหน่อย
เนี่ยอันเนี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกใบเล็ก
อันนี้ใบกลางผมขอเด็ดเลยนะอันนี้นะ
อ่าครับใบกลาง
อ่า
ครับ
แบบนี้ครับ
ถ้าใบใหญ่มันจะมีใหญ่มันจะใหญ่กว่านี้
อันนี้นะครับคือใบกลางนะครับอันนี้ใบกลาง
ใช่ ถ้าใบใหญ่มันจะใหญ่กว่านี้
อันนี้ใบเล็กนะครับ
ใช่
นะฮะอันนี้คือเก็บแบบนี้แหละตัดแบบนี้ไป
ใช่ ใช่
ระยะเท่าไหร่ครับหรือว่าอายุประมาณไหนแล้วดูยังไงถึงจะจะเริ่มตัดฮะ
ก็ คือใบใบสีเนี้ยก็จะอยู่ประมาณไม่เกินหกสิบวัน ครับถ้าเกินหกสิบวันไปแล้วหลังใบตัวนี้จะเริ่มเป็นสนิมแดงๆซึ่งมันจะเป็นใบแก่ซึ่งเวลาเขาไปจำหน่ายมันจะใบมันจะร่วงจากก้านง่าย
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ อ
อย่างนี้มันจะอยู่ติดก้านได้ประมาณ
ืม
สามสี่ วัน
นี่ข้างหลังนี้หลังเราดูหลังใบ
ใช่เราดูหลังใบถ้าใบแก่หลังใบมันจะออกแดงๆแต่ตอนนี้คือใบมันอยู่ในระยะเก็บเกี่ยวตั้งแต่สี่สิบห้าวันถึงหกสิบวันจะตัดไม่ไม่เกิน
สมมติว่ายกตัวอย่างอ่ะผมต้นใกล้ๆกันแล้วกันครับต้นนี้เวลาเลือกตัดใบตรงไหนที่มันใช้ได้ครับเราต้องมีวิธีการเลือกยังไงฮะ
ก็คือ ก็คือเราเลือกใบที่มันเป็นใบแก่สีสีเนี้ยสีเขียวเนี่ย
ครับ ครับ
เวลาตัดก็คืออย่างมันมีหูหูหูข้อตรงเนี้ยเห็นปะ
อ่าประมาณนี้ผมปิดผมปิดให้ดูหน่อย
ใช่ข้อ ข้อตาข้อตามัน
อ่าประมาณนี้ก็ตัดตัดตัวนี้ข้อนี้ก็ได้
ครับ เพื่อที่จะเอาไว้ให้เขาแตกใบชุดใหม่ขึ้นมา
นะครับ อ๋อชุดนี้นะครับตัดตัวนี้ก็ได้หรือว่าก็ตัดตัวนี้ก็ได้ใช่ไหมพี่อ๋อย
ใช่ ใช่ ตรงนั้นก็ได้
เนี่ยที่มีข้อตัวนี้นะครับ
ครับให้ให้เลยข้อตามาหน่อยหนึ่ง
อ่าวิธีการตัด
เนี่ยเดี๋ยวผมสาธิตการตัดเนี่ยคือตรงนี้
อ่าตัวนี้นะแป๊บนึงนะอ่าโอเค
นี่ ครับ ส่วนอันนี้มันเกินคืบหนึ่งเราก็มาตัดครึ่งหนึ่งเนี่ยเราก็เลือกตัดตรงนี้
เดี๋ยวก่อนนะอ๋อประมาณคืบหนึ่งเหรอพี่อ๋อย
เพราะว่า ครับประมาณคืบหนึ่ง
อืมฮึ
คือเราก็ตัดเราก็ตัดแบบนี้เลยเนี่ยเราก็ตัดครึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาเป็นสองสองส่วนเนี่ยสองส่วน
ครับ อ๋อแค่นี้
อันนี้คือขายได้แล้ว
ครับ
เนี่ยขายได้แล้ว
อ
ครับ
ื
เนี่ยก็จะขายได้แล้ว
ม ครับ
เราก็จะทยอยตัด
โอเค
ให้หมดทั้งแปลง
อ่า
ส่วนยอดที่มันเสียมันอะไรเงี้ยอย่างยอดเสียเราก็ตัดทิ้งเลยแบบเนี้ยเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอาไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกชุดนี้ขึ้นมา
ครับสมมติว่าอันนี้อ่ะอันนี้ได้ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ถึงตรงนี้เลย
ในจุดนี้โอเคนะเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้นะ
ครับ อันนี้เราก็
เดี๋ยวเพิ่งตัดตรงนี้นะ
อันนี้เราเราก็ไว้ไว้หูหูตรงนี้ไว้หูหนึ่งตัดปุ๊บ
อ่า ไว้นิ้วผมด้วยนะครับไม่ใช่ไว้อันนี้อย่างเดียวนะครับโอเคตัวนี้เอาตรงไหนตรงไหนตัดทิ้งบ้างครับ
ครับ ครับ ก็ถ้ามุติเราดูถ้ายอดมันมันไม่เสียอย่างเงี้ยก็ขายได้หมดเลยเงี้ย
อันนี้ขายได้หมดเลย
ขายได้หมดเลย
อ๋ออันนี้เราก็ต้องแบ่งเป็นคืบใช่ไหมพ
แบบี่ก็กะดูประมาณประมาณเพราะ
อ๋อย ประมาณคืบนึงแล้วก็ตัดสอง
ใช่เดี๋ยวเขาจะไปกำกับพวกข่าตะไคร้ได้ให้เขาไปเปลือกเขาไปกำได้
อ่า อ่าโอ้แล้วมีวิธีการแบ่งยังไงว่าโอเคภายในหนึ่งแปลงนี้เราจะทำกิ่งพันธุ์เท่าไหร่จะตัดขายใบเท่าไหร่พี่มีวิธีการจัดยังไงบ้างครับ
ครับ ไม่ก็เราเลือกเราเลือกไว้ไงก็คือเราตัดใบนั่นแหละแต่อันไหนที่ยาวทางยิงมาได้เราก็ปล่อยไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็มาลุยตัดเอาออก
อ๋อ อื
นั่นแหละ
มคือเราดูเลยที่เขาจะออกมาสูงแบบนี้เอาไปทำกิ่งพันธุ์
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดเป็นประมาณนี้
อันไหนสั้นๆสั้นๆอย่างนี้เราก็ตัดขายไป
สั้นๆเป็นพุ่มแบบนี้ ตัดขายไป
อย่างกิ่งพันธุ์บางทีเราไปเอาที่ลูกสวนเราคนที่เขาซื้อกิ่งพันธุ์เราไปอ่ะ
ครับ
เราก็ตามไปไปไปซื้อ
อ๋อขอซื้อกลับมา
ไปซื้อกลับมา
อ่านี่แสดงว่าก็ต้องทำงานแบบเครือข่าย
ครับ เครือข่ายครับ
ครับณตอนนี้เครือข่ายขยายไปขนาดไหนบ้างครับ
ก็เยอะอยู่ครับ อย่างบางคนเขาเขาเขาไม่ได้ขายกิ่งพันธุ์เราก็ขายใบหมดเราก็ไม่ได้เราก็ไปดู
อืม
ท่านอื่นที่เขาเคยซื้อพันธุ์เราไป แล้วก็ติดต่อสอบถามเขาดูว่าเขาตัดได้หรือยัง
อืม อืม เพราะเรามั่นใจเพราะเอามาจากของเราเองนี่แหละ
ใช่เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าใครเอาไปบ้างจากตรงไหน หรืออาจจะใครเอาไปที่ไหนก็ได้แต่เราขอไปดู
อืม ครับ
เรื่องคุณภาพใบเรื่องคุณภาพกิ่ง ที่เราจะมาทำกิ่งพันธุ์
อืม ครับผม
นั่นแหละ
นะครับอย่างปัจจุบันนะครับอย่างที่บอกว่าเดือนหนึ่งก็อ่าอ่าสี่สิบห้าถึงหกสิบวันก็จะมีการตัดขายในส่วนของใบที่เหลือแล้วเวลาว่างจากนั้น
ก็คือทำกิ่งพันธุ์
ก็มาทำกิ่งพันธุ์และนอกเหนือจากนี้ก็เอาไปต่อยอดเกี่ยวกับการเกษตรอย่างอื่นอีก
อย่างอื่นอีก
ทำอะไรบ้างครับ
ก็มีเผือก
เป็นเผือกอะไรครับอันนี้
เผือกหอมมันหมอ
คือยังไงเผือกหอมเป็นเผือกประจำท้องถิ่นหรือว่าไงฮะ
มันเป็นพืชตอนนี้มันขึ้นทะเบียนเป็นพืช จี ไอ พืชท้องถิ่นไปแล้ว ของจังหวัดสระบุรี
อืม ครับผม
มีที่เดียวคือที่อำเภอบ้านหมอ
อืม
ซึ่ง อ่ามันก็มีงานประจำปีของเขาคือ ผักหวานป่าทุ่งนาเผือกหอมที่เขาจัดเป็นประจำทุกปี
อื
ครับ
มครับ
ที่ที่อำเภอกับจังหวัดเขาจะจัดเป็นประจำ
นะครับเอาละวันนี้ก็ถือว่าคุ้มดูรายการเราครั้งเดียวได้เรียนรู้ทั้งมะกรูดด้วยนะครับมีแถมเผือกให้ด้วย
ครับ
อ่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราไปต่อยอดไม่ว่าจะเป็นมะกรูดไม่ว่าจะเป็นเผือกเนี่ยเขาทำกันยังไงและมีการตลาดยังไงถึงสามารถก็เรียกว่าเอ่อมียอด แล้วก็มีรายได้ที่เพียงพอต่อความต้องการของเขานั่นเองนะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เริ่มขับรถ ออกเดินทางกับความฝัน บนเส้นทางเพิ่มความฝัน กับความสุขต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไม่กลัวจะมุ่งไป สู่เส้นชัยแหล่งความรู้สู่อาชีพ
เอาละครับที่อยู่ในมือผมนี้นะครับก็คือว่านำเขาเรียกว่านำใบมะกรูดนะครับมาแพ็คแบบนี้เพื่อจำหน่าย
ครับ ไปจำหน่าย
นะครับจริงๆแล้วมันมีกี่ไซส์ขนาดสำหรับการจัดจำหน่ายครับ
มันมีอยู่สองไซส์ครับ อันนี้ถุงละกิโล
หนึ่งกิโล
กับถุงละห้ากิโลเลย ห้ากิโลจะเป็นถุงใหญ่
อืม ครับผม
ครับ
วิธีการกว่าจะมาใส่เป็นแพ็คเป็นถุงได้แบบนี้ทำยังไงบ้างครับ
ก็เราก็ตัดมาจากใบจากในแปลงแบบประมาณคืบหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
แล้วมาทำการล้าง
อืม
ล้าง ล้างสิ่งสกปรกที่มันอยู่ตามใบฝุ่นให้สะอาด
ครับ
แล้วเราก็ทำการ จับใส่ถุงเลย
อื
แล้วก็ตัด
ม
ตัดมุมถุงเพื่อให้น้ำมันออก เพราะถุงถุง
นี่นะครับ
ถุงมันจะมีรูอยู่แล้วล่ะ
นี่ฮะก็จะมีรูแบบนี้
ใช่ แต่ว่าเราจะตัดมุมสองฝั่งเพื่อระบายน้ำออก
นี่นะครับก็จะมีระบายน้ำออกด้วย
ใช่ แล้วเราก็จะทำการชั่งหนึ่งกิโลแต่เราจะไม่ได้ชั่งหนึ่งกิโลเป๊ะ
ครับ
เราชั่งหนึ่งกิโล หนึ่งขีด สองขีด เพื่อเผื่อน้ำให้เขา
อืม
เวลาน้ำมันยุบไปมันจะเหลือประมาณโล
ครับ
โล โลหน่อยๆ
ครับผม
ครับ
นะครับอ่าอันนี้เป็นแบบที่เราแพ็คแบบนี้นะครับก็คือหนึ่งกิโลกับห้ากิโลนะครับก็อ่าแล้วแต่ใครจะเลือกขายแบบไหนก็ว่ากันไปนะครับอีกอย่างหนึ่งครับแบบนี้เขาเรียกว่าขายเป็นต้นพันธุ์
ครับ ใช่ ใช่ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ครับ แบบเสียบยอด
นะครับ นะผมขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยนะครับอันนี้อ่านะครับ
ครับ
วิธีการยังไงบ้างครับอันนี้ เอาไปเอาไปเสียบกับอะไรบ้างครับอันนี้
ก็ อันนี้ต้นตอมันจะเป็นต้นส้มโอ แต่มันจะเป็นส้มโอที่แบบรสชาติไม่ค่อยดีอ่ะ
ครับ
อ่า เขาจะไปแค่เมล็ดออกมาขาย
อือหือ
ครับ แล้วก็เราก็จะเอาเมล็ดนั้นเอามาเพาะ เพาะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก เดือน เพื่อให้ต้นได้ขนาดเท่าตะเกียบ แล้วเราก็มาทำการถ่ายยอด
อืม นี่นะอันนี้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 คือเป็นลำต้นของต้นส้มโอนะฮะ
โดยการ ต้นต้นส้มโอครับส้มโอ
นี่คือส้มโอนะครับ
ครับ
นะอันนี้คือส้มโอนะ
ลำต้นประมาณตะเกียบหรือหลอด หลอด หลอดเนี่ยเขาจะใช้ได้
ครับอืมคือเขาหมายความว่าความความใหญ่ของของอ่า
ใช่ ความใหญ่ของลำต้นตอต้นตอเนี่ย
ลำต้นนี้นะประ ประมาณหลอดประมาณตะเกียบเนี่ยนะฮะเท่าที่ดูนะครับแล้วก็มาต่อแบบนี้
ใช่ แล้วก็มาทำการเสียบยอดโดยการไปคัดต้นพันธุ์ดี
ของเรานี่แหละนะครับอืม
จากเนี้ย จากของเรานี่แหละ เอามาทำการเสียบแล้วก็ใช้เทปพัน แล้วก็ทำการไปอบที่ในกระโจม ประมาณสามสิบ
อืม
วัน
ครับ
แล้วก็ ทยอยเปิดเอาออกมาพักฟื้นด้านนอก
ครับผม
แล้วก็พอมันแข็งแรงพร้อมที่จะปลูก ประมาณสักเดือนหนึ่งออกจากกระโจมมาเดือนหนึ่งเราก็ทำการ
อือฮึ
เปิดจำหน่ายให้ให้ให้คนผู้ที่สนใจนำไปปลูกต่อได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าแบบแบบนี้ก็คือ อย่างนี้อายุมันประมาณเดือนกว่าแล้วมันเริ่มแตกยอดใหม่
อา
ก็แสดงว่า เขาแข็งแรงพร้อมที่จะไปปลูกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แบบนี้นะ
เนี่ยครับในแบบนี้กำลังจะเริ่มแตกยอดใหม่
แบบนี้นะ อา นี่นะครับก็จะมียอดใหม่ตรงนี้นะ
ใช่เนี่ย เขาก็จะมียอดใหม่เตรียมออกแล้ว พอลูกค้านำลงไปปลูกปุ๊บมันก็ประมาณครึ่งเดือนก็จะได้ยอดใหม่สวย
นี่นะครับ นะครับอืม
ครับ
เนี่ยก็เริ่มแตกยอดอันนี้คือแตกมาในระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ แบบนี้
ใช่ อันนี้คือต้นพันธุ์พร้อมปลูกแล้ว
อืม ครับ
แล้วแบบนี้ก็คือเราก็ส่งทางพัสดุไปรษณีย์ให้ลูกค้าด้วยเผื่อถ้าได้สนใจห้าต้นสิบต้นยี่สิบต้นเนี้ย
อือฮึ
แบบอยู่ต่างจังหวัดไกลๆแล้วก็ทำการแพ็คลงกล่อง
อืม
ไปรษณีย์ส่งให้ลูกค้า
ครับ อย่างการปลูกมะกรูดจริง ๆ แล้ว มันได้ ปลูกได้ทุกพื้นที่ไหมครับ?
จะไม่ได้ทุกพื้นที่นะครับเพราะว่า
อืม
อย่างไปเจอดินทรายอย่างเงี้ย ไปเจอดินลูกรังอย่างเงี้ย
ครับ
การระบายน้ำการซึมน้ำมันไม่ดีอยู่แล้ว
อือฮึ
ซึ่ง เวลาถ้าแหล่งน้ำไม่พอแล้วไปเจอทรายกับลูกรังแบบนั้นนะ น้ำยิ่งไม่พอมันจะทำให้มะกรูดตายการลงทุนอาจจะเสียหาย
อืม อืม
ฉะนั้นดินก็ขอให้เป็นดินเหนียวหรือดินร่วน
อือฮึ
ร่วนปนทรายคือการเกษตรจะทำไม่ว่าพืชอะไรก็แล้วแต่แหล่งน้ำต้องมาก่อน
ครับ
มาก่อนพืชที่จะปลูก
อืม
ครับ
ดูดิน ดูแหล่งน้ำ
ใช่
ว่ามันเหมาะกับ
แล้วค่อยไปเลือกพืชพืชที่เราจะจะในใจเราที่เราจะทำการปลูก
มะกรูดหรือเปล่า อือฮึ
ไปลงแปลง
อืม
สำคัญกว่า
ต้องเข้าสวนทุกวันไหมครับ?
ไม่ไม่ครับ
อืม
เราก็ดูแลช่วงที่มันเป็นใบอ่อนแค่นั้นเอง
อืม
พอใบแก่แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรละเราก็มาให้น้ำแค่นั้นเอง
ครับ อืม นะครับ
แล้วก็ทีนี้ก็รอตัดใบจำหน่าย
อืม
ครับ
นะ
ช่วงใบอ่อนมันก็จะอยู่ประมาณสัก ไม่เกินยี่สิบวัน
ครับ
นั่นแหละคือช่วงนี้ตั้งแต่แตกยอดอ่อนมาเลยนะ
อือฮึ ครับ ถ้าเกิด อ่า ตอนนี้พี่อ๋อยจัดจำหน่ายแบบออนไลน์ เพราะว่าไม่มีไปตั้งแผงที่ไหนอะไรยังไงถูกไหม?
ไม่ไม่มีครับ แล้วก็ลูกค้ามารับกันหน้าสวนเลย
อืม ครับ
นั่นแหละ
การที่พี่อ๋อยจะทำออนไลน์เนี่ย รู้สึกว่า เออ มี อาจจะมีหลายคนที่รู้สึกว่า เฮ้ย เรา เราไม่ถนัด เราไม่เคย ไม่กล้าที่จะลอง ตอนแรกที่พี่ทำออนไลน์ พี่ทำยังไง กล้าที่จะลองไหม ทดสอบ ทดลองยังไงบ้าง?
ก็ผมก็ถ่ายสวนลงแล้วผมก็ ก็ถ่ายกิ่งพันธุ์ได้ลงลงไปด้วย
อืม
ทีนี้มันมีลูกค้าที่เขาแบบเขาเห็นสวนเราอ่ะตัดไอ้นี่ใหญ่เขาก็อยากจะมาทำตามไงเขาก็ทักถามเรื่องกิ่งพันธุ์มีไหมเราก็บอกว่ามี
อือฮึ อืม
มันก็เลยค่อยๆเติบโตมา
อืม อือฮึ
แล้วตอนหลังรูปมันแพลตฟอร์มพวกนี้มันมันอยู่แล้วบางทีคนไปค้น เก่าๆมาเห็นมีต้นพันธุ์เขาก็ทักมาถามอยู่เรื่อย
ครับ
แล้วก็เป็นช่องทางให้เรามีรายได้เสริมตรงนั้น
อืม
แต่ถามว่ารายได้จาก ทางพัสดุมันไม่ได้มากมายอะไรหรอกครับ
อือฮึ
ส่วนใหญ่เขาจะมาเอาที่แปลงมากกว่า
ครับ
ก็คือเอารถมาใส่กันเอาเพราะว่า
อืม
มัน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 ไม่มีใครปลูกสี่สิบห้าสิบต้นหรอกถ้าคิดจะทำแบบ
อืม
แบบจะขายเข้าตลาดนะนะ
ครับ
มันก็ต้องหลักห้าร้อยต้นพันต้นอะไรเงี้ย
สั่งทีเดียวแบบ ห้าร้อย ต้น พัน ต้นเลย
ใช่
มันถึงจะคุ้มค่ากับการลงทุน
ใช่
อืม
เพราะว่ามันมีปริมาณไง
ครับ
ซึ่งถ้าผมถามว่าถ้าเรามีสี่สิบต้นสี่ต้นน่ะแล้วตัดทีหนึ่งยี่สิบโลเงี้ย
อือฮึ
แค่ค่าน้ำมันวิ่งไปตลาดเราก็จะไม่คุ้มแหละ ใช่ไหม
อืม ๆ
มันก็ต้องมีให้มีปริมาณสักเออร้อยโลร้อยโลหรือเราไปส่งโลละห้าสิบบาทเราก็ห้าพันห้าพันค่าน้ำมันสักสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยมันมันก็ยังเหลือเม็ดเงินที่จะไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้แต่ถ้ามันน้อยมันก็ไม่คุ้ม
อืม อืม ต้องคุ้มค่าต่อการลงทุนด้วย
ใช่แล้วคือเราจะลงทุนอะไรมันก็ต้องให้มีปริมาณนิดนึง
อืม
ใช่
ก็ถือว่า อ่า ช่องทางออนไลน์ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่คนมาเห็น
ใช่ คือเอาไปปลูกไว้กินหรือจะเอาไปปลูกเอาพันธุ์ไปต่อยอดขยายเองก็อันนี้ก็แล้วแต่
อืม ครับผม แล้วตอนนี้ก็คือนำระบบ
ครับ
ไอ โอ ที เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำการเกษตรด้วย
ใช่
นะ พัฒนาไปถึงขนาดนี้แล้วนะครับ
ก็คือเราเป็นเกษตรกรนะเราก็ต้องยอมรับเทคโนโลยีเข้ามาด้วยแต่ส่วนหนึ่งมันก็ต้องอยู่ที่ตัวเกษตรกรว่าเขาจะเปิดรับไปศึกษาเพิ่มเติมไหมเรื่องเทคโนโลยีตรงนี้
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าผมแต่แต่ส่วนตัวผมแนะนำคือให้เปิดรับเทคโนโลยีเข้ามา
อืม
เพราะมันจะมันจะง่ายแก่การจัดการแปลงคือเรื่องรดน้ำเราจะไม่ต้องไปสารวนเราจะใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว
อือฮึ
ในการควบคุมระบบน้ำ
ครับ
ในแปลงมันจะง่ายก็คือรดน้ำหรือจะดูอะไรผ่านแปลงก็ได้
ครับ อืม อืม ครับ
อย่างผมว่าส่วนใหญ่อย่างในแปลงผมมาโทรศัพท์เครื่องเดียวผมจะควบคุมระบบไฟระบบปั๊มน้ำ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็กล้องวงจรปิด
อืม
ทั้งทั้งหมดอยู่อยู่ในโทรศัพท์หมด
อืมอืม
ครับ
นะฮะ ก็อย่างที่บอกนะฮะ เป็นเกษตรกรยุคใหม่
ครับ
นะครับ นำเทคโนโลยีมา มาปรับใช้ให้เหมาะสม
ใช่ครับ
นะครับ และอีกหนึ่ง เขาเรียกว่าอีกหนึ่งรายได้ที่สำคัญนะครับ ก็คือเป็นพื้นที่ที่ ที่บ้านหมอนะฮะ ก็คือว่าเผือกนั่นเอง
ครับ อ๋อเผือกหอมครับ
อ่า
ครับ
ทำไมครับ มัน มันเป็นระดับนี้ เป็นจด
จริงๆเผือก
จีไอยังไงฮะ อันนี้ฮะ
เผือกที่บ้านหมอมันมันมีมานานแล้วครับ
ครับอืม
ตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆแล้ว
อืม
แต่มันยังไม่ได้ถูกยกเป็นพืชเฉพาะถิ่นพืช จี ไอ เพิ่งมันเพิ่งจะขึ้นถูกขึ้นทะเบียน
ครับ อืม
นั่นแหละ
ครับ
ซึ่งมันมีรสชาติอร่อยหอมมันร่วนซุยครับ
อืม
ซึ่งอ่ามันตอนนี้ก็คือมันน่าจะเข้าไปอยู่ในโรงงานแล้วล่ะเอาไปทำพวกไส้ขนมอะไรพวกนี้
อืม ที่เห็นตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นหัวป่ะฮะ
อันนี้ลูกเป็นลูกพันธุ์มัน
หรือว่าไงฮะ ลูกพันธุ์มัน
ที่สามารถเอาไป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 ปลูกไปปลูกเป็นต้นแม่พันธุ์ที่จะได้เป็นเผือกหอมแบบนี้ได้
อาอันนี้คือเป็นไซส์ขนาดไหน
ครับ
ต้องปลูกขนาดไหนถึงจะได้ตรงนี้ยังไงบ้างฮะ
ก็เอาเอานี้ไปปลูกได้เลยครับ
ปลูกได้เลยนะฮะไซส์นี้เลยนะครับ
ปลูกได้เลยเขาก็จะเตรียมแปลงไว้
อือฮึ
แล้วก็เอาไปต้นพันธุ์ไปเพาะในแปลงก่อน
ครับ
ให้มันให้มันเป็นต้นขึ้นมาแล้วก็นำต้นที่มันงอก
อือฮึ
เอาไปลงแปลงที่เขาเตรียมพื้นที่ไว้
อืม นี่นะครับ
นะครับ
ไซส์ขนาดนี้
ใช่ แต่อันนี้คือเขาทำมาเพื่อจะเอาไปรับประทาน
อา
เอาไปต้มรับประทานทำน้ำกะทิทำขนมเนี่ย
ก็ไซส์นี้เหมือนกัน
แบบนี้ก็ได้หรือจะเอาเป็นหัวหัวใหญ่ระดับนี้ก็ได้
อืม
หัวละเป็นกิโลหรือโลกว่าเนี่ย
ครับ
ก็ได้ครับ
อันนี้คือ โอ้โฮ นี่คือแบ่งมานะ
อันนี้เป็นเผือกต้มอันนี้เราต้มมาแต่ก็สามารถทานได้เหมือนกัน
ครับ ทานได้
ครับก็ร่วนซุยเหมือนกันเนี่ยเนื้อร่วนซุย
นี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับ อุ๊ย
ร่วนซุยอะมันลอกเปลือกหลอดหลุดง่ายเลย
เนี่ยลอกเปลือกได้เลยอะ
สามารถทานได้เลย
อืม เนี่ยพอพูดว่าทานได้เลยก็ต้องทานอะ
ครับ ลองทานดูได้ครับ <chuckles> มันจะมันจะออกหวานนิดๆ
<laughs> นี่นะ
มันๆ
อืม
หอมๆ ถ้าน้ำกะทิอาจจะอร่อย
ก็คือลอดช่องน้ำกะทิ แล้วใส่เผือกแบบนี้ ถูกไหมพี่?
ใช่อร่อยเลย
อื
ครับ
ม อย่างเผือกของแต่ละพื้นที่เนี่ย วิธีการปลูกไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
อา อย่างของที่นี่
ที่นี่เป็นเผือกน้ำ
เผือกน้ำคือยังไงครับ?
คือเขาจะตีร่องแล้วก็ทำการยกร่อง แล้วมีน้ำอยู่ในร่องตลอดเวลา
อืม
ครับ เผือกจะมีน้ำหล่อร่อง แต่ถ้าเป็นเผือกแห้งเขาก็จะตีร่องเหมือนเราจะปลูกข้าวโพดเนี่ย
ครับ อือฮึ
ขึ้นร่องเมตรคูณเมตรนี่แหละ
อือฮึ
เขาก็จะปลูกแล้วก็วางระบบสปริงเกอร์ หรือไม่ก็ระบบเทปน้ำหยด เผือกมันก็จะอยู่บนแห้งตลอดเวลา
อืม ๆ อืม
ซึ่งรสชาติแล้วก็อะไรมันจะไม่เหมือนกับเผือกที่นี่
ครับ
เผือกแห้งมันจะค่อนข้างจะเหนียวแข็ง
อือฮึ
ไม่ค่อยร่วนซุยเหมือนเผือกน้ำ เหมือนเผือกที่นี่
อืม ผมสามารถเอาพันธุ์ของเผือกที่นี่ไปปลูกพื้นที่อื่น
ได้
ได้
ก็จริงๆพันธุ์เผือกอะ แต่ที่เนี่ยมันก็ปลูกไปปลูกไปปลูกอยู่เพชรบุรี แต่เพชรบุรีเขาก็ปลูกสไตล์เผือกน้ำแบบบ้านหมอเหมือนกัน
ครับ อืม
ที่แล้วก็เผือกที่นี่ก็ขึ้นไปอยู่ทางเมืองกาญแห้งเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าพันธุ์ดั้งเดิมจริงๆอะ ที่ผมโตมานะเขาก็เอาจากเชียงใหม่มา
อืม
ก็สั่งพันธุ์มาปลูกลงน้ำเหมือนกัน
ครับ
นั่นแหละ แล้วทางนี้ก็เอาน้ำขึ้นไปแห้งมันก็จะสลับกัน
ที่เหลือ
แต่โดยบริบทของมันคือดิน
อะฮะ อืม
ดินดินที่นี่มัน
อืม
มันให้รสชาติให้ความร่วนซุย
อืม ๆอาจจะเป็นพันธุ์เดียวกัน
นั่นแหละ
แต่ว่าพื้นที่ปลูกดินอะไรต่างๆมันแตกต่างกัน
อ่าแต่พื้นที่ปลูกอากาศ
อากาศแตกต่างกันอา
อ่า การดูแลไม่เหมือนกัน
มันก็เลยออกมารสชาติที่มันแตกต่างกัน
ใช่แตกต่างกัน
อืม นะครับ อย่างเผือกที่นี่เขาขายกันยังไงบ้างนะครับพี่ คือจัดจำหน่าย เอ่อ เกษตรกรมีคนมาเหมา หรือว่าขายเองยังไงบ้างครับ?
ส่วนใหญ่เกษตรกรในแปลงมันจะมีอยู่สองอย่างคือเขาเขาอาจจะขุดเป็นโลขายพ่อค้าคนกลาง
ครับ ครับ
กับพ่อค้าคนกลางเขามาเหมายกแปลงไป
อืม
นั่นแหละ
ๆ ก็แล้วแต่ว่า
แล้วแต่แล้วแต่
เรามีแรงงานเพียงพอไหม
ใช่อยู่ที่แรงงานเจ้าของแปลงด้วย
อะไรมี อืม
แต่แต่ข้อตกลง
ครับผม
ครับ
นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายได้แหละ
ใช่ครับ
นะครับ แรงบันดาลใจของพี่ ณ ปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับ?
แรงบันดาลใจของผมจริงก็มาจากพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า
อืม
ท่านวางแนวทางไว้ให้ตัวเกษตรกรแล้ว
อืม
ตอนนี้ผมก็ได้แรงบันดาลใจจากตรงนั้นแหละ
อืม
เอามาทำการเกษตรโดยแบ่งเวลาวันหยุดมาปลูกไม้ปลูกอะไรไปก่อนตอนนี้พอเราอิ่มตัวกับมนุษย์เงินเดือนแล้วเราก็เริ่มเราก็กลับมาทำตรงนี้เต็มตัว
อืม อืม
ก็แรงแรงมาจากตรงนั้น
ครับ
การทำเกษตรผสมผสาน
อืม
ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
ครับ
เป้าหมายต่อไปในอนาคตของพี่มองว่ายังไงบ้างกับพื้นที่ตรงนี้?
ก็ส่วนตัวผมนะก็คือก็เหมือน ทำทิ้งไว้ให้เป็นมรดกต่อไปของลูกหลาน
อืม
ที่เขาจะเข้ามาสานต่อ ทำ ทำรายได้จากที่เราวาง เราวางไว้เนี่ย
อืม
จากการ จากไม้ป่าก็ดี จากสักอะไรพวกนี้ที่เราปลูกทิ้งไว้ ให้เขามาสืบสานต่อไป
อืม
นั่นแหละ
ครับคาดหวังไหมครับว่าเฮ้ยคนที่มาสืบทอดเราเขาจะทำต่อหรือไม่ทำต่อยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้คาดหวังนะส่วนตัวผมคือเราทำพื้นที่ให้มันร่มเย็นเหมือนป่า
อะฮะ
มีต้นไม้ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความเขียว เขียวขจี เรามีความสุขกับพื้นที่กับรายได้ที่เราอยู่ในสวนเนี่ย เราก็พอแล้ว
ครับท้ายนี้ครับเดี๋ยวให้พี่อ๋อยฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านให้ผมหน่อยเผื่อเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะถ้าเกิดอยากจะทำอะไรแบบนี้ครับ
ท่านที่สนใจจะปลูกมะกรูดหรือทำแนวเกษตรผสมผสานแบบผมเนี่ย ก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้ที่นี่ได้ครับ ผมยินดีถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้ ให้ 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 ให้ท่านที่สนใจ ไม่ว่าการจะทำมะกรูด เรื่องการตลาด เรื่องการปลูก เรื่องกิ่งพันธุ์อะไร เข้ามาได้ครับ เรายินดีเปิดกว้างตรงนี้ครับ
อืม ครับแล้วสมมุติว่ามีคนกำลังท้อแท้อยู่ว่าแหมฉันทุกวันนี้ฉันมีทั้งหนี้เอยเงินไม่พอใช้ อยากจะให้แรงบันดาลใจยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนหรือ เรื่องรายได้ไม่พอใช้อะไรเงี้ย การทำตามพระองค์ท่านเนี่ยเกษตรผสมผสานหรือเศรษฐีใหม่เนี่ย มันสามารถตอบโจทย์ได้จริงๆ ถ้าเราลงมือทำจริงๆ ครับ
ครับ
มันจะมีรายได้จริงๆจาก พืชที่เราทำ พืชรายวันรายเดือนรายปีเนี่ย มันอยู่ที่เราบริหารจัดการ
อืม
บริหารจัดการตรงนี้เอา
ครับ
แม้แต่คนที่ไม่มีพื้นที่เลย ก็สามารถทำตรงนี้ได้โดยการใช้พื้นที่ว่างๆข้างห้องเนี่ยปลูกผักสวนครัวปลูกอะไร เพื่อลดต้นทุนในการซื้อ อาหารการกินบางส่วนลงไปได้ พืชผักเนี่ย
อืม
มันก็เป็นการประหยัดไปในตัว
ครับ
ครับ
ครับส่วนหนึ่งครับหลังจากที่ผมได้พูดคุยกับพี่อ๋อยนะครับ สิ่งหนึ่งคือการศึกษาตั้งแต่เริ่มต้นทดลองทำก่อนลองผิดลองถูกนะไม่ได้ไม่ได้อยากจะทำอะไรก็ทำไปโดงๆเลยไม่ใช่เออ
ใช่ครับ ใช่ คือแบ่งเวลาวันหยุดเนี่ย ลองไปปลูกมันสักหน่อยหนึ่งว่าเราจะดูแลมันได้ไหม ถ้าเราดูแลมันได้
ครับ
เราค่อยเริ่มขยับขยาย
อืม
ไปแปลงใหญ่ขึ้น เพราะเราจับทิศจับทางมันถูกแล้ว
ครับ
ว่าเราจะดูแลเขาให้มีรายได้ยังไงต่อไป
อืม ครับ
ครับ
นะและสิ่งหนึ่งที่จะได้คือการตั้งใจที่จะมุ่งมั่นแล้วก็ทำสิ่งนั้นจริงๆนั่นเอง
ใช่ ใช่
นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่อ๋อยมากครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับในครั้งต่อไปครับรายการสถานีอาชีพจะพาคุณผู้ชมนั้นไปเช็คอินที่ไหนครับติดตามได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมและพี่อ๋อยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อาชีพ